ครับหลังจากหนึ่งเดือนที่ผมได้ทำคลิป เลี้ยงหอยเริ่มจากไข่นะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้วหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ตัวโตเร็วก็เร็วครับ ตัวยังเล็กก็เพิ่งมันเพิ่งตกก็มีครับ เนี่ยกินเก่งขนาด เห็นไหมครับ อันนี้หลายร้อยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแยกลงบ่อใหญ่แล้วครับ อันนี้ก็มาเป็นรุ่นที่สามแล้วครับ เพราะว่าแม่พันธุ์อยู่ฝั่งนี้สิบกว่าตัว เดี๋ยวเขาก็ ขึ้นมาไข่ครับ แม่พันธุ์ก็เริ่มโตแล้วผมก็มาประมาณเท่านิ้วโป้งนี่ครับ อันนี้ก็โตแล้ว สิบกว่าตัวครับ ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่พวกนี้ นะครับสิบกว่าตัว อันนี้จะว่าเลี้ยงก็ได้ขังไว้ก็ได้นะครับ <laughs> บ่อมันเล็ก ทีนี้ก็เตรียมตัวเอาชุดนี้ลงลงบ่อใหญ่ครับ นะเริ่มเห็นเป็นตัว กำลังจะเท่านิ้วโป้งแล้วครับ รุ่นใหม่ก็ทยอยลงไปในน้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะคัดรุ่นนี้ออก อันนี้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งเดือนกับหนึ่งสัปดาห์จากคลิปที่แล้ว นะครับ เห็นแล้วเริ่มโตกันแล้ว อันนี้ใบชะยานะครับจะจะแก่จะอ่อนก็กินหมดกินเรียบครับ สำหรับคลิปนี้ครับว่างจากงานซ่อมนะครับ ก็มาดูหอย เลี้ยงหอย ไปดูเล่นนะครับ จากดูเล่นเดี๋ยวมันจะเพิ่มเยอะๆ อันนี้ก็เริ่มอันนี้ตัวใหม่ครับ อันนี้แก่แล้ว อันนี้ถ้าฟักไม่หมดก็คงจะทิ้งไปนะครับ ตามอายุของไข่เขาบางตัวก็บางตัวก็ไม่ออก บางตัวก็ออก นะครับ ไม่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เริ่มน่าจะฝ่อไปแล้วก็มีครับ บีดูก็ เนี่ยครับเจอแล้วเล็กๆ กล้องมือถือจะไม่ชัดครับ เป็นตัวเล็กๆใสๆเนี่ย นี่เราก็ลงน้ำไป วันนี้พักผ่อนยามเย็นครับ มาดูหอยครับ มาเพาะชำต้นไม้ไปด้วยครับ พักผ่อนจิตใจบ้างนะครับ ไม่ว่าทำแต่งานอย่างเดียวก็ไม่ไหวครับ เรามาดูหอยกันนะครับ พักผ่อนหย่อนใจกันครับ จากนิ้วโป้งครับก็โตแล้วครับมาเท่านิ้วโป้ง บ่าวต้อมให้มานะครับ แกขายตัวห้าบาทถ้าตัวใหญ่ประมาณนี้ก็ประมาณสิบห้าบาทได้ มันก็จะเริ่มโตไปเรื่อยครับมันจะมีมันจะมีวงเดือนวงรอบของเขาอยู่ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ เนี่ย ค่อยๆไปเรื่อยๆ ค่อยโตไปเรื่อยๆนะครับ ตัวโตขนาดนี้น่าจะเป็น ตัวเมียครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาวางไข่ วันนี้รอยเขามาวางไข่นะครับผมแกะไป สามที่แล้ว ยังโตไม่ยังโตไม่เต็มที่ก็ออกแล้วนะครับไข่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มีความสุขทุกท่านครับขอบคุณที่รับชมครับ